สวัสดีกันเลยผมทุกคนนะ อันนี้ตอนนี้ ตอนนี้อะไรนะ ตีห้าเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยใช่ อะไร นะ ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็คือ ก็คือวันเนี้ย คือผมจะบอกนะ คือออโตเมติกอะ ไอ้ปอกมันหายากใช่ไหม และที่คนดูไปอะอันนั้นอะผมเจอเลย ผมบินมาตรงเนี้ย แล้วก็เจอใช่ไหม มันอยู่ในถ้ำเนาะ มันอยู่ในถ้ำอยู่แล้วนะทุกคน เนี่ย คือตอนผมมา ผมแวะดูตรงเนี้ย ผมก็งงคืออะไร แล้วผมก็บินไปตรงนี้เลย แล้วพอผมบินมา ผมเจอปอเขียวๆ ใช่เลย มันอยู่ตรงนี้ก็ ผมก็มาบอกอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ที่ผมยังไม่ได้บอก นิดๆหน่อยๆจริงๆแหละ เนาะทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เราจะไปลงดันวิวแก๊กกัน น่าจะดี เอ่อ ผมว่า อันนี้ไม่น่าปกตินะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย มันไม่ปกติ มันไม่ปกติ เนี่ยบ้าอย่างเงี้ย อีกคู่อีกคู่เนาะ โอ้โหยิมกระซอ ดูตามนี้ก็ได้ กดตัวสี่ หาย กดตัวซีอีกรอบหนึ่ง ต่อย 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 ต่อยไม่โดนสักหมัด ใช่ไหม โดนอยู่ ตัดไปตอนเจอบอสเลยแล้วกัน บอสก็เกิดแล้วนะทุกคน หลักฐานชัดเจน ซิกซิกเหรอ เอาจริงผมเคยลงดันครั้งแรกแล้วนะ เป็นรีแก๊กเลย อันนี้ สอง เป็นซิกซิก บักอย่างนี้ชอบเลย นี่ อยากรู้จังเลยบอสมันเก่งแค่ไหนอ่ะ ซิกซิกซิก มันไม่ตอบ โอเค จบดัน สำหรับคลิปนี้นะผม บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย